สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอการใช้คำสั่ง fmove หรือว่า dfmove นะครับ fmove เนี่ยมันจะเป็น field move นะครับ ก็คือเป็นคำสั่ง copy นะจากต้นทางต้นทางต้นต้นทางคือค่าข้อมูลค่าเดียวครับ ไปหลาย ๆ ค่า ทีนี้ถ้าเป็น fmove เนี่ยมันจะได้แค่ สิบหก บิตนะครับ แต่ถ้าเป็น dfmove move เนี่ยนะครับ มันจะได้ถึง สามสิบสอง บิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคำสั่ง fmove นะครับ fmove มันก็คือ field move นั่นเองนะครับ field move ก็ใช้ในการ copy นะครับ copy ก็คือคัดลอกนะครับ คัดลอกข้อมูลเพียงเพียงเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ข้อมูลเพียงหนึ่งเดียว ไปยังปลายทางที่มีหลาย ๆ มีหลาย ๆ ปลายทางในปลายทางที่มีหลาย ๆ อันนะครับ เป็นการ copy ไปลักษณะแบบนั้นเนะ S นี่คือต้นทางนะครับ ต้นทางเนี่ยเราสามารถใช้เป็น เค เอ็น เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ เค เอ็น วาย นะครับ เค เอ็น เอ็ม นะครับ เค เอ็น เอส นะครับ timer counter data register นะครับ แล้วก็ตัว index register นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้คือต้นทางนะครับ ต้นทางที่จะ copy ต้นทางที่จะ copy นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือปลายทางนะครับ ปลายทางที่เราจะเอาไปไปวางครับ ไป copy คือไปวางไว้นะครับ ซึ่งตัวตัว device นะครับ ก็จะเหมือนกับต้นทางนะครับ แล้วก็ตัว n ก็คือจำนวนนะครับ ตัวนี้ก็คือจำนวนจำนวนที่ต้องการนะครับ อันนี้คือปลายทาง ปลายทางที่จะเอาไปวางไว้ อันนี้คือจำนวนว่าต้องการกี่จำนวนนะครับ ต้องการกี่จำนวนกี่ device นะครับ กี่กี่อุปกรณ์ประมาณนี้นะ ยกตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าผมกด เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ มันก็จะทำการ field move ก็คือ สิบหก บิตนะครับ สิบหก บิต โดยทำการ copy เค ศูนย์ ก็คือค่า ศูนย์ เนี่ย copy ศูนย์ เนี่ยไปไว้ที่ ดี ศูนย์ โดย copy เป็นจำนวน สิบ ตัว สิบ ตัวนะครับ สิบ สิบ อุปกรณ์ ถ้า สิบ อุปกรณ์ก็ได้ไปเลยครับ ตั้งแต่ ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูตรงนี้แล้วเนี่ยต้นทางคือศูนย์นะครับศูนย์ปลายทางคือ ดี ศูนย์ นะครับ แล้วก็ n ก็คือ สิบ นะครับ มันก็จะเริ่มนับไปครับ ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ ดี ห้า ดี หก ดี เจ็ด ดี แปด ดี เก้า นับแล้วได้ สิบ ตัวนะครับ เสร็จแล้วพอผมกดอะไรครับ กด เอ็กซ์ ศูนย์ ปึ๊บนะครับ มันก็จะเอาศูนย์เนี่ยนะครับ ไปไว้ทุกค่าเลยครับ ไปไว้ทุกค่าเลยให้ได้เท่ากับ สิบ ตัวนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือการ copy copy จากต้นทางเนะไปไว้ที่ปลายทาง โดยเอาปลายทางเนี่ยสามารถที่จะ copy ได้จำนวน n ตัว n นี่ก็คือว่ากันไปนะครับ ในกรณีนี้นะครับ n เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้งค่าที่เป็นเลขฐาน สิบ และเลขฐาน สิบหก นะครับ แต่ต้องไม่เกิน ห้าร้อยสิบสอง ค่านะครับ ทีนี้โปรแกรม step เนี่ยสูงสุดก็คือถ้าเป็น df df move นะครับจะต้องใช้ถึง สิบสาม step นะครับ แต่ถ้าเป็น f move นะครับหรือว่า f move pulse นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด step นะครับ ประมาณนี้เนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ สมมุติว่าผมต้องการ move ค่า เค หนึ่ง นะครับ เค หนึ่ง ไปไว้ใน เค หนึ่ง วาย ศูนย์ แสดงว่าตรงนี้ สี่ บิตนะ เค หนึ่ง วาย ศูนย์ เค หนึ่ง ก็คือ สี่ บิตนะครับ สี่ บิต เริ่มจาก วาย ศูนย์ มันก็จะเป็น วาย ศูนย์ วาย หนึ่ง วาย สอง แล้วก็ วาย สาม เนะ ผมต้องการเอาไปไว้สักสาม เอ่อ สามค่า อ่า สามชุดนะครับ สี่ บิตจำนวน สาม ชุดนะครับ สาม ชุดเนี่ยนะ อ่า move ค่า หนึ่ง ไว้ไว้เข้าไปในนี้ แสดงว่าถ้าจะเป็น หนึ่ง ตรงนี้ต้องเป็น หนึ่ง ศูนย์ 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 เนะมันถึงจะออกมาเป็น หนึ่ง ได้นะครับ เราก็ copy ชุดนี้นะครับ ไปไว้ ไปไว้จำนวน สาม ชุดนะครับ อ่า ตรงนี้คือ หนึ่ง นะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็คือ เค หนึ่ง วาย ศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ วาย ศูนย์ นะครับ วาย ศูนย์ เป็น หนึ่ง นะครับ วาย หนึ่ง เป็น ศูนย์ วาย สอง วาย สาม ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ตรงนี้คือ วาย ศูนย์ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม นะครับ อย่างเงี้ยมันมองเป็น หนึ่ง ชุดนะครับ หนึ่ง ชุด คือปลายทางเนี่ย ปลายทางคือ เค หนึ่ง วาย ศูนย์ แต่เราต้องการถึง สาม ชุดนะครับ สาม ชุดก็เริ่มเริ่มไปเลยครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น y เอ่อ y สี่ y ห้า y หก y เจ็ด นะครับ จนถึง y เจ็ด นะ อันนี้คือชุดที่สอง อันนี้คือชุดที่สองนะครับ เค หนึ่ง วาย สี่ นะครับ ชุดที่สามนะครับ ก็ ก็จะเริ่มจาก เอ่อ วาย สิบ วาย สิบเอ็ด วาย สิบสอง แล้วก็ วาย สิบสาม อ่า อย่างเงี้ย มันก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ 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 อันเนี้ย หนึ่ง ศูนย์ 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 เป็น สาม ชุดแบบนี้ครับ เนี่ย มอง มอง มองเป็นแบบนี้นะ อ่า อย่างเงี้ยครับ เนี่ย ต้นทาง ต้นทางคือ หนึ่ง ปลายทางคือ d d d ตัวเนี้ยผมใช้เป็น เค หนึ่ง วาย ศูนย์ ก็ใช้แค่ สี่ บิตนะครับ แต่ว่ามันได้สูงสุดถึง สิบหก บิตนะครับ อ่า เราขั้นต่ำเราใช้ เราใช้ทีละ สี่ บิต ก็ ก็สามารถทำได้นะครับ อ่า ประมาณนี้เนอะ แต่ถ้าเกิดว่าผมต้องการให้มันเป็น หนึ่ง ทั้งหมดเลย ตรงนี้ให้เป็น หนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็อาจจะทำได้ สอง วิธีนะ วิธีแรกก็คือให้ตรงนี้เป็น เอ่อ หนึ่ง สอง สี่ แปด รวมกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ รวมกันแล้วได้เท่ากับ สิบ สิบห้า นะครับ เราก็ใช้ เค สิบห้า เค สิบห้า ก็สามารถทำได้นะครับ หรือถ้าเป็นเลขฐาน สิบหก h h ตัวนี้ก็คือเอ่อ hf นะครับนะครับ เลขฐาน สิบหก ก็สามารถทำได้นะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นเอ่อถ้าตัวนี้เป็น hf นะครับ hf มันก็จะ move move h h ไป h ก็คือเป็น หนึ่ง หมดเลยนะเนี่ยก็จะ move ไปเลยทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่ง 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 หมดเลยครับ หนึ่ง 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 หมดเลยนะครับโอเคนะ อันนี้คือวิธีการนะครับ นอกจากจะ move ค่าเป็นทีละทีละเยอะๆ มันก็สามารถ move เป็นทีละน้อยๆได้นะครับ แต่ขั้นต่ำมันคือ สี่ บิตนะครับ เดี๋ยวลองมาดูใหม่ดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าผม move เอ่อผม move เอ่อผม move h hf นะครับ h hff นะครับ hff ก็คือแสดงว่าเป็น แปด บิตนะ แปด บิตเนี่ย แปด บิต ผมต้องเริ่มตั้งแต่ ดี ศูนย์ นะครับ สมมุติว่าปลายทางผม ดี ศูนย์ แล้วผมต้องการใช้สักเอ่อสิบ ค่าเนี่ย ผมก็จะเป็น เค สิบ นั่นก็หมายความว่าตรงนี้ผมจะเป็นเอ่อ FF นะ FF ก็คือมี หนึ่ง แปด ตัว มี หนึ่ง แปด ตัวนะครับ แล้ว start จาก ดี ศูนย์ นะครับ จากจาก ดี ศูนย์ แล้วนับให้ได้ สิบ ตัวก็ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ นะครับ อันนี้ก็ ห้า แล้วนะ ดี ห้า ดี หก ดี เจ็ด ดี แปด ดี เก้า อ่า ก็ สิบ ตัวพอดีเลยนะ นั่นก็หมายความว่าในนี้ ในนี้นะครับ ในนี้เนี่ย มันจะมี หนึ่ง อยู่ แปด ตัว นั่นก็หมายความว่าในนี้นะครับ เอ่อ D ศูนย์จุดศูนย์ D ศูนย์จุดหนึ่ง D ศูนย์จุดสอง D ศูนย์จุดสาม D ศูนย์จุดสี่ D ศูนย์จุดห้า D ศูนย์จุดหก D ศูนย์จุดเจ็ด ตัวเนี้ยจะเป็น หนึ่ง หมดเลยครับ หนึ่ง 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 นะ ชุดนี้ก็คือ F นะ หนึ่ง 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 อ่า ชุดนี้ก็คือ F เป็น สอง F พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นค่าที่ได้เนี่ย ในนี้ก็จะมี FF นะครับ ก็คือมี หนึ่ง แปด ตัวเรียงตามนี้นะครับ ชุดนี้ก็เหมือนกันครับ เป็น FF ยัดเข้าไปอยู่ข้างในนี้ ในแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเ, เขียน จี เอ็กซ์ Work กันดูนะครับ ว่ามันได้ตามที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้คำสั่ง f move กันดูเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ กด เอฟ ห้า นะครับ พิมพ์ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็กด เอฟ แปด นะครับ พิมพ์ F นะครับ F แล้วก็ M นะครับ F move นี่นะครับ เราจะทำการ copy ค่าต้นทางของเรา ต้นทางของเราต้องเป็น สิบหก บิตนะ ผม copy เอ่อ k k สิบห้า นะครับ k สิบห้า เอาไปไว้ที่ k หนึ่ง y ศูนย์ นะครับจำนวนกี่ตัว เอาจำนวนสัก k สาม นะครับ สัก สาม ค่านะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ compile ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็คืออทำการ copy เลข สิบห้าเนี่ยครับ สิบห้า ที่อยู่ในจำนวน สี่ บิตนะครับจำนวน สี่ บิตในนี้นะครับ compile เสร็จแล้วก็ copy เอ่อโทษทีครับ ก็ simulation ดูนะครับฟึบโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้ครับพิมพ์ y ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ y ศูนย์ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมคลิกตรงไหนก็ได้นะ คลิกที่ว่างๆเนี่ยครับ แล้วก็ไปไป modify value นะครับ ไป force มัน ผมใช้ x ศูนย์นะ ผมก็กด x ศูนย์ ถ้าผมกด x ศูนย์นะครับ มันจะ move สิบห้า ไปยัง y ศูนย์จำนวน สี่ บิตจำนวน สาม กรุ๊ปนะครับ สาม กรุ๊ปเอาดูนะ ปุ๊บ อ่า ประมาณนี้ครับ มันก็จะได้ สี่ บิต สาม กรุ๊ปพอดีเลย สี่ บิตนี่ครับ สิบห้า ก็คือเป็น หนึ่ง หมดเลยนะ ก็คือเริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นี่คือ หนึ่ง กรุ๊ป สี่ ห้า หก เจ็ด อีก หนึ่ง กรุ๊ป แล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อีก หนึ่ง กรุ๊ป เห็นไหมครับ เป็นการ copy มานะครับ ประมาณนี้ อ่า โอเค นี่นะครับ ประมาณนี้เนะมันก็สามารถทำได้นะครับ หรือ หรือนะครับ หรืออถ้าเราเปลี่ยนนะครับ ผมกดปลดล็อกไปนะครับ ผมต้องการ move ค่าไปที่ write mode นะครับ ผมต้องการ move ค่าเปลี่ยนจากตรงนี้เป็น k เอ่อเป็น h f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  สามตัว f สี่ตัวแล้วกันอ่า f สี่ตัว สี่ สี่ สิบหกนะครับ เต็มที่เลยคือ สิบหก นะครับ สิบหก นะครับเอา f อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ แสดงว่าตรงนี้มันเกินนะนะครับ ตรงนี้มันเกินคือ f มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวแล้วนะห้าตัวคูณ สี่ บิต ห้า สี่ ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบ บิต ยี่สิบ บิตเนี่ยมันเกินอะไรครับ มันเกินคำสั่ง f move แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ตรงนี้นะ ให้เราเปลี่ยนเป็น d นะครับ df move นะครับ df move แล้วก็เอาไปไว้อาอาจจะไปไว้ที่ d ศูนย์นะครับ d ศูนย์จำนวน สาม ค่า ทีนี้เนื่องจากมันเป็น df move นะ มันก็จะหายไปแล้ว หนึ่ง หนึ่งกรุ๊ปของมันก็คือ d ศูนย์ d หนึ่ง อันนี้คือ หนึ่งกรุ๊ปแล้วนะ d สอง d สาม ก็อีกกรุ๊ปหนึ่ง d สี่ d ห้า ก็จะอีก หนึ่งกรุ๊ปนะครับ กลายเป็น สาม กรุ๊ปคือ สามจำนวนพอดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา simulation ดูนะครับ ในกรณีนี้เดี๋ยวผมไป compile นะครับ แล้วก็ review all นะครับ เราไปที่ตัวนี้นะครับ ไปดูแล้วก็ไปดูที่ ดี ศูนย์ นะครับ อ่า ดูที่ ดี ศูนย์ นะ นะครับ แล้วก็ compile ครับ รอสักครู่ เราก็จะเห็นถึงความแตกต่างของมันนะครับ โอเค ตัวนี้ ดี ศูนย์ นะกรุ๊ปหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี หนึ่ง เต็มไปหมดเลยนะครับจำนวน ห้า ชุดนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยมันจะ ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง อ่ะเป็น หนึ่ง ชุด ดี สอง ดี สาม หนึ่ง ชุด ดี สี่ ดี ห้า ก็อีก หนึ่ง ชุดเนะ ผมไป force มันนะครับ ผม พี เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับผมจะ force แล้วนะ ผมกด on ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาครับ ปึ๊บอ่านะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นทั้งหมดหนึ่งชุด สอง ชุด สาม ชุด สี่ ชุด ห้า ชุดนะครับ จะเห็นว่าเนี้ย D มันเป็น D D D F นะ D F move มันก็จะใช้ชุดนี้ หนึ่ง ชุด ชุดนี้ หนึ่ง ชุด แล้วก็ชุดนี้ หนึ่ง ชุดอ่ารวมกันเป็น สาม ชุดพอดีเลยตามที่โจทย์เราต้องการนะครับ โอเคนะครับเนะ ก็หวังว่านะครับ หวังว่าคงจะพอเข้าใจนะครับ ในเรื่องของคำสั่ง field move แล้วก็ d field move นะครับ นอกจากนี้นะมันยังมีคำเป็น pulse ด้วยนะครับ pulse นี่เราอาจจะใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใส่ได้เหมือนกันนะครับสมมุติว่า ผมเปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น ชุดนี้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น f move นะครับ F M O V P นะครับ ผมใส่ pulse เข้าไปนะครับ ผมเอาสัก f นะครับ เอา f สัก สอง ชุดคือ แปด บิตนะครับ แปด บิตนะครับ โดยเป็น ดี ศูนย์ ไปสัก ห้าจำนวนนะครับ อ่า อย่างนี้นะ หมายความว่าพอผมกดมาปุ๊บ มันจะทำการ field move ไปแค่ หนึ่ง scan time นะครับ ไปตามไปตามนี้เลยนะครับ ก็คือมีมี หนึ่ง อยู่ แปด ตัวนะครับ แล้วก็เอาไปไว้ในตั้งแต่ ดี ศูนย์ นะครับ จนถึง ดี สี่ นะครับ เพราะมันมี ห้า ชุดนะครับ อ่า compile rebuild all เรามาดูกันนะ แล้วก็ compile ดูนะครับ close นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูดูที่ ดี ศูนย์ ดูนะ อันนี้ ดี ศูนย์ นะครับ ผมคลิกตรงไหนก็ได้แล้วผมไป frost นะครับ ใส่ เอ็กซ์ ศูนย์ เข้าไป นะครับ นะครับ กดปึ้ง อ่า มาแล้ว เห็นไหมครับ หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัวนะครับ แล้วก็ F จำนวน สอง ชุดนะครับ F หนึ่ง ชุดก็มีค่าเท่ากับ สี่ บิตนะ สี่ บิต สี่ บิต เท่ากับ แปด บิตนะครับ โอเค นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ส่วนวิธีการประยุกต์ใช้เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดฝากกดไลค์ด้วยนะครับ หากมีคำถามก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ติดตามคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ